ผมต่อยไปแต่ว่าเจอแข้งซ้ายดักไว้ถีบสกัดไว้ก่อนครับนี่ฮะเดินบี้เข้าใส่ทางซุปเปอร์บอนเลยนะครับผมกระโดดเข่าลอยไปอืมเกือบ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับวันนี้แอดมินทีอยู่กับคลิปที่คุณขอมากันนะครับผมนั่นก็คือการแข่งขันระหว่างซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆครับปะทะกับมารัต กริกอเรียนนะฮะในศึกชิงแชมป์คุนหลุนไฟท์ปี สองพันสิบเจ็ด ครับครั้งนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันคุนหลุนไฟท์ หกสิบเก้า นะครับในปี สองพันสิบแปด นะฮะแต่ว่ามันเป็นรอบทัวร์นาเมนต์ของปี สองพันสิบเจ็ด ครับเดี๋ยวเราลองชมกันดูนะครับนี่ฮะมารัต กริกอเรียนครับนักชกหมัดหนักจากเบลเยียมนะครับผมเป็นแชมป์ของ เค วัน นะครับแล้วก็เป็นแชมป์ของกอรี่ด้วยฮะกติกา kickboxing ครับหมัดเท้าเข่าได้หมดนะฮะ เราลองดูฮะยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นนะครับ มาฮะรอบชิงชนะเลิศแล้วครับ มารัต กริกอเรียนเดินเข้ามาครับผมต่อยไปแต่ว่าเจอแข้งซ้ายดักไว้ถีบสกัดไว้ก่อนครับนี่ฮะเดินบี้เข้าใส่ทางซุปเปอร์บอนเลยนะครับผมกระโดดเข่าลอยไปอืมเกือบเจอหมัดขวาของมารัตมารัตเดินเข้ามาทิ่มหมัดแล้วครับโอ้โหแต่ว่าต้องถีบสกัดเอาไว้ฮะไม่ให้เข้าประชิดตัวนะครับผมทางซุปเปอร์บอนครับเตะซ้ายสูงไปครับถีบสกัดไว้อีกทีนึงฮะเดินลุกเข้ามาเหวี่ยงซ้ายมาครับผมแล้วก็จากนั้นหมัดซ้ายมาหมัดขวาซ้ายขวาครับผมโอ้เรียบร้อยเลยฮะโอ้ทางซุปเปอร์บอนนะครับผมเจอพลังหมัดของทางมารัต กริกอเรียนครับผมโดนเข้าไปเต็มๆนะฮะโอ้โหนี่อย่างที่บอกนะครับผมว่าหมัดหนักจริงๆครับผมสำหรับทางมารัต กริกอเรียนฮะโอ้แล้วก็เป็นฝ่ายที่เอาชนะน็อกไปได้นะครับผมซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆครับในวันนั้นฮะเดี๋ยวเราลองดูภาพช้ากันนิดนึงครับนี่ฮะจังหวะที่เดินบี้เข้ามาแล้วหมัดซ้ายมาแทงเข่าสวนไปแต่ว่าเจอหมัดขวาเข้าไปแล้วหมัดซ้ายดอกนี้มาฮะแล้วขวามาอีกทีนึงโอ้โหคือมันจังหวะมันพริบตาเดียวเท่านั้นนะครับผมขวาซ้ายขวานะครับนี่ฮะลองดูมุมนี้นะฮะที่เดินบุกเข้ามาแล้วเหวี่ยงซ้ายครับอือนี่ฮะติดเชือกอยู่ครับผมไปไหนไม่ได้ฮะแล้วก็แทงเข่าเข้าไปแต่ว่าเขาหมัดขวามาดอกนี้แล้วซ้ายนี่ฮะมึนหลบไปแล้วนะครับผมแล้วก็โดนขวาเข้าไปอีกทีนึงครับร่วงลงไปฮะเดี๋ยวลองดูภาพ super slow นะฮะจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับนี่ฮะหมัดขวาดอกนี้ครับผมโดนหน้ามาตอนนี้ยังมีสติอยู่นะครับผมพยายามที่จะเอามือไปคว้าคอแล้วตีเข่าแต่ว่าเจอซ้ายดอกนี้ฮะโอ้โหดูครับกรามนี่โยกเลยนะฮะแล้วก็เจอขวา ตามมาอีกทีนึงครับผมเรียบร้อยเลยคือตอนจังหวะที่โดนซ้ายไปนี่สติหมดไปแล้วนะครับแล้วก็เจอขวาเข้าไปอีกทอยอีกครั้งหนึ่งนะครับร่วงลงไปฮะโอ้สุดท้ายนะครับผมก็เป็นฝ่ายของทางมารัต กริกอเรียนเอาชนะไปได้นี่ครับผมทางซุปเปอร์บอนก็ขอโทษทางพี่ยิ้มนะครับแต่ว่าก็เรื่องปกตินะครับผมหมัดมวยพลาดกันได้ครับนี่ฮะทางมารัต กริกอเรียนก็เข้ามาครับผมนี่เป็นเป็นเรื่องของสปิริตนักสู้อยู่แล้วครับเป็นความนับถือกันระหว่างนักชกทั้งคู่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นทางของมารัต กริกอเรียนครับผมวันนั้นนี่เอาชนะไปได้ก็คว้าแชมป์คุนหลุนไฟท์ปี สองพันสิบเจ็ด ไปได้ในที่สุดนะครับแต่หลังจากนั้นครับผมทางมารัต กริกอเรียนแล้วก็ทาง ซุปเปอร์บอนเนี่ยก็ได้ย้ายมาสังกัดที่ ONE Championship ครับแล้วก็เป็นซุปเปอร์บอนครับผมที่ได้โอกาสชิงแชมป์ว่างกับทางจอร์จิโอเปโตเซียมครับแล้วก็นี่ฮะลูกเตะที่เตะเข้ากรามของจอร์จิโอเปโตเซียมนะครับล่วงลงไปครับนักชกอิตาลีนะครับแล้วก็ทางซุปเปอร์บอนก็ได้เข็มขัดเช่นนี้มานะครับผมของ ONE Championship และในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ครับผมก็จะมีการชิงแชมป์โลก kickboxing รุ่นเฟเธอร์เวทครับซึ่งทางซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับผมตอนนี้ก็จะได้มีโอกาสล้างตากับมารัต กริกอเรียนครับซึ่งมารัต กริกอเรียนก็จะมาชิงแชมป์ครับผมใน ONE X นะฮะเราสามารถจำหน่ายเพื่อรหัสเพื่อรับชมทาง what dot one f c dot com นะครับผมไปดูได้นะครับผมบอกเลยว่าไฟนี้มันทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมทั้งคู่ก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่นะครับผมเพื่อที่จะมาเจอกันอีกครั้งครับทางซุปเปอร์บอนเนี่ยหวังนะครับผมที่จะล้างตานะฮะเพื่อที่จะเอาชนะนักชกคนนี้ให้ได้ครับแล้วก็มารัต กริกอเรียนแน่นอนครับผมก็ต้องอยากได้แชมป์ ONE Championship อยู่แล้วครับอ่าสำหรับเพื่อนๆครับผม คิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในศึกล้างแค้นครั้งนี้ครับอ่าลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ แล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับ แล้วแอดมินเนี่ยจะมาพูดถึง ไฟต์นี้เนี่ยกันแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปหน้าครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ